วันนี้น้องหนุนจะมาทำอะไร
ถ้วยร้อน
ถ้วยร้อน เราไปดูวิธีกันเลย
ในก็แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและเติมน้ำเปล่าฉีกถุงฟอดที่หมวยความร้อน แกะซองเพื่อนำถุงร้อนเข้าออกมามาและวางลงในถ้วย แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและน้ำเปล่าวางด้านใน
อันดับแรกทำยังไงครับ
เอาอันดับแรกฉีก
ฉีก ฉีกอ่ะฉีกเลยครับ
โอ้โห
โอ้ไหนเปิดดูดิ มันมีอะไรในนั้นครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
คือมาม่า
นี่คือ
ถุงความร้อนครับ
อ่ะอ่ะวางเลยครับ
มา
ฝือวางไว้เลย
แล้วก็เทน้ำ
เทน้ำเปล่า
เอ่อของผมเป็นยี่ห้อเอล่า
อ่ะไม่เป็นไรน้ำเปล่านะ
แล้วมันจะกินยังไงอะ
ก็ผมทำเป็น
มาดูด้วยกันเพราะก็อยากรู้เหมือนกัน
นี่มันจะร้อนมันจะร้อน
พอยังใส่น้ำแค่ไหน พอแล้วมั้ง
เต็มถ้วยเต็มถ้วยเต็มถ้วย
พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
ไม่เต็มน้ำแม่นิดเดียวอ่ะแล้วไงต่อ
เออ
มันร้อน
เอานี้วางเนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วเครื่องปรุงใส่ตอนไหน
เครื่องปรุงก็ใส่ทีหลัง
อ๋อ ก็คือให้มันร้อนเหมือนต้มนั่นแหละ
แล้วแล้วปิดฝาเหรอ
ปิดฝาไหมครับ
ดิ
อ๋อ
แล้วเครื่องปรุงใส่ทีหลังเหรอไม่แน่
รอให้มันร้อนเหรอ มันจะร้อนหรือเปล่า
มันจะมีควัน
โอ้
แล้วเราไม่ต้องชิแล้วยังไงต่อ
มัน แม่
มันต้องอยู่หรออู้ร้อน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 ไม่ต้องใส่น้ำด้วยนะ
อุ้ยใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำนิดนึงลืมไปเฮ้ยก็ต้องปรุงด้วยดิลืม
อ่า ว้ายเดือดแล้วเดือดแล
ต้องปรุงด้วยต้องปรุงด้วยต้องปรุงด้วยลืม
้ว เฮ้ยเดือดจริง ๆ ด้วยอ่ะ
มันมันเผ็ดด้วยนะต้องใส่หน่อยๆนะลูกไปไปเอาไข่มาด้วย
มันเป็นหมาล่า
เอาไข่เอาไข่ใส่ด้วยเอาไข่
มันต้องกลับด้านนะ
อื
เอาปรุงไข่
เดี๋ยวมัน
ม
ใส่ไม่ได้
ใส่ไข่
โอ้ยเพื่อพี่พี่น้อง
มันเป็นเห็ด
เอาไข่ตอกไข่ด้วยตอกไข่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตอกไก่ไก่ตอกไก่
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องต้มเลย
ไข่จะสุกปะวะอ๋อ
มันจะสุกไหมล่ะแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ตอกไข่ดูตอกไข่ดู
อันนั้นน่ะเขาทำเขาทำสุกมาแล้วนะ
ทำไม ไม่สุกก็ต้องมาหน่อย
ลองดูลองดูลองดู
เฮ้ยซอยไข่ไปเลยอ่ะปิดฝา
ดูไก่ลงไปเลยปิดฝาก็ได้
มันเกินแล้วลูกโอ้
ห้านาทีหรือสิบนาทีวู้
ว้าวไข่สุกแล้ว
ดู
โอ้ยร้อนจริง
ร้อนจริงด้วยร้อน
ไข่ดิบยังสุกกับพี่น้อง
พี่น้องเราดูดิ
เป็นยังไงบ้างหนวนสุดยอดไหมครับ
น่ากินอ่ะ อยากกินแล้ว
อยากกินแล้ว
ไม่ มันก็ไม่ได้อะไรหรอกลูก มันก็เป็นมาม่านี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่ามันมีมัดนวัตกรรมคือ มันแบบมันทำกินเองได้อะเด็กก็ทำได้ใช่ไหมพ่อ
ยกนิ้วอ่ะสุดยอดไหมครับ
มันเผ็ด
กินมาก
ว้าไหน
มาดูนะ
อ่าลองกินให้หน่อยดิลองกินสักคำหนึ่งสิ
ASMR กัน
แหม
ASMR
รู้จักแล้ว ASMR เป็นไง โอ้โหกินได้จริงครับพี่น้อง ไม่ต้องต้มเลยครับ อร่อยมากเฮ้ยกินอีกไหมเนี่ยจะกินอีกไหม ถ้ามีอีก
สามสิบห้าบาทไม่แพง
ไม่แพง ต้องไปซื้อซื้อที่ไหน
หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านสาขาเซเว่น
ซื้อที่ไหน โอ้โห
หนึ่งร้อยล้านสาขา
อ่ะกิน กินคำหนึ่งให้เพื่อนให้พี่ๆเขาดูกัน โอ้โหอื้อหือมันมาม่าแบบไม่ต้องต้มเลยพี่น้อง
บ๊ายบาย